สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาต้าชาแนลครับ คลิปนี้เป็นคลิปเอ่อเราจะมาแบบ ให้ทีมงานอวยพรวันเกิดพี่หนิงทินกรนะครับ วันคล้ายวันเกิดนะครับว่าทีมงานจะหูสึกจังไหนจะอวยพรจังใดนะครับ ให้พี่หนิงทินกรนะครับสวัสดีครับ
นั่นจะมองแป้นขึ้นไปแล้วมันจะมีแป้นมองมองหน้าพระอบน่ะ
มื่อนี้เป็นวันเกิดเอ่อ พี่หนิงทินกรนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดบ่เป็นวันคล้ายวันเกิดติ
อืม
อาศัยยิงคนสวย
โอ้ยสวัสดี
ใจเอาทุกเมื่อแท้
สวัสดีค่ะ
เอาไป
สวัสดีช่องน้องยิน เอส เค ด้วยนะคะ
เออเอาวันวันนี้มันคล้ายวันเกิดพี่หนิงทินกรเอาอวยพรให้พี่หนิงหน่อย
ใช่ กะ เดี๋ยวนะกะขอให้พี่นิมสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าอย่าป่วยอีกนะคะ แบบเรื่องที่บ่ดีก็ขอให้มันออกไปจากชีวิตนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
อืม
ให้เราร่ำรวยๆมีแต่คนรักคน
พูดเลยนะ
คนเอ๋คนหลงว่าซั่น
เขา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 อันนี้ข่อยไหม
โอเคก็ให้ไอ้สุขภาพแข็งแรงเนาะแป๊บนึง
เออแม่นให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอเคนะครับ
อยู่กับน้องไปโดนๆนะจ้าฮักไอ้นิงเด้อ
นะ แล้วอ่ะทุกคนเอาใจเอ๋
สวัสดีค่ะ
เอาการซีนแถบอันนี้
ฝากช่อง Beauty Channel เลยนะคะพี่น้องค่ะ
น้องบิวตี้ชาแนลนะ
คลิปนี้ก็อวยพรอวยพรไอ้นิ้งแม่นบ่
อวยพรวันเกิดให้พี่หนิงโอเคอวยพรวันเกิดให้พี่หนิงทุกคน
อ๋อ กะ ขอให้ไอ้นิ้งนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ค่ะค่ะขอให้แบบว่าย่างได้แล่นได้เร็วๆเนาะไอ้เนาะ
โอเคนะครับ ฝากมาแลนเนาะอืม
ค่ะเออเป่ามาแลนนะคะกะค่ะกำฝากแค่นี้ค่ะ
ครับ ค่ะเอาน้องกิฟซี่ค่ะ
ค่ะกะ
เอ้ยเดี๋ยวไปบอกเราอยู่ข้างหน้าดีกว่าไปบอกเราอยู่ตอนหน้าดีกว่าจังจะเลิศ
เฮ้ย โอ้ยจะไปทางไหนมาแล้ว อ๋อไปบริษัทนาโอเคไอมี่ค่ะอุ้ยไอมี่งามงามเนาะเขาสวยอุ้ยวันนี้ประทับใจมากคือแบบ
โอเค
อืม
เพื่อนเพื่อนเกือบห้องไห้ได้ห้องไห้กับ
จั่งใด
ห้องไห้กับเธอแบบประทับใจที่แบบข้อมูลสูงของเธอทั้งเวทีกับพ่อกับหยังสิเนาะ
แม่นมันแบบว่า ตอนแรกว่าสิแอบบ่ขึ้นไปแล้วเดะ ได้ยินเอื้อยแพรวเอิ้นอยู่ตอนนั้นขี่อยู่นะ
อื
ก็เลยว่า
ม
อุ๊ย แต่แอบบ่ขึ้นไปบ่วะ ก็เลยออกมาเลาก็ อั่น เอื้อย ยายนั่นน่ะบอกว่า อั่น ไปแม่ อั่น เอื้อยแพรวบอกว่าให้ขึ้นไป ก็เลยว่า อุ๊ย ก็เลย เออ จั่งซั้นก็ขึ้นไป ก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
ก็คิดว่า เออ อาจจะบ่ได้เป็นหยังดอก ก็ขึ้นไปแบบ เออ ไปยืนเล่นแบบว่า เออ ยืนเล่นยืนหัวซื่อ
อ้าว
ก็บ่ได้คิดว่าจะแบบว่า เออ จะร้องไห้จั่งซี้นะ แต่ว่าคือในความรู้สึกมันแบบ มันตื้นตันแหม คือเราไม่เคยขึ้นเวที
เนาะ
ขึ้นเวทีคู่กันกับคุณพ่ออย่างเงี้ย
กับคุณพ่อใช่เป็นฉันฉันก็ไห้เด้
แม่น
ขนาดฉันอยู่ทั้งไม่ที่ฉันน้ำตาซึมเลยฉันว่าอีหลีฉันแบบ
นะคะทุกคนค่ะ
โอ้ยกับเพื่อนสาวเนาะเอาคลิปนี้เป็นคลิปอวยพรวันเกิดให้
พี่หนิงเนาะ
พี่หนิงใช่วันนี้วันคล้ายวันเกิดพี่หนิงเนาะ
<clears throat> วันคล้ายวันเกิดพี่หนิงนะคะ กะวันเกิดพี่หนิงปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เราได้อยู่นำกันได้ร่วมงานกันนะคะ
อืม ใช่
ก็ขอให้พี่หนิงนะคะปังๆ สุขภาพร่างกายนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปแล้วก็ อ่า ทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่นิ้งก็ขอให้สุขภาพเจริญรุ่งเรืองก็คือ ขอให้รวมๆทั้งครอบครัวนะคะ ทั้งทีมงานเราด้วยนะคะ ทุกคนค่ะก็ขอให้อ่าโดยตัวไอ้นิ้งเองก็เจ้าของวันเกิดเนาะก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคนค่ะแล้วก็
ฝากกลับมาหาน้องๆเนาะ
แมนขอให้โชคลาภเขามาบ่ขาดสายนะคะขอบคุณค่ะ
แม่ ครับ
ค่ะ
พี่โนซี่นะครับ
สำหรับมื้อนี้งานวันเกิดพี่หนิงทินกรนะคะอ่าเป็นอ่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะครบรอบเพิ่นประมาณอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะสามสิบเจ็ดขวบโอ้สามสิบเจ็ด ปีนะคะ
อ่ะยังรอคือเก่าเนาะ
อ่าจะขอให้ไอ้หนิงมีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะอ่าอยู่กับวงเฮ้านี่เป็นที่ปรึกษาอ่าน้องๆได้ทุกคนนะ อ่าอันนี้ก็บ่มีหยังหลายกะก็ขออวยพรให้ไอ้หนิงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอ่าหายหายเร็วๆนะคะเจ็บป่วยจะหายเร็วๆนะคะอ่าให้เดินได้เร็ววิ่งให้แล่นได้เร็วๆด้วยพี่น้อง
แมนบอก
แมนค่ะ อันนี้จาซีลิ้นรั่วแน่นอนนะพี่น้องเด้อเพราะว่าจะกินน้ำชาแน่นอนน้องพี่น้องเว้าเว้าบ่คล่องปานใดนะคะ อันนี้จะย่อๆแล้วก็ขอให้พี่หนิงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
โอเคครับ
มันมันตาหน่อยมันบ่เห็น
ครับเอ้า
ตาเล็กตาเล็ก
ตาเล็กตาเล็ก
หลวงพ่อตัวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอามึงตาจะยิง
อ๋อ
ป้าคอคองามน้องพอเนาะมึงเนี่ยเอาไว้พ่อให้อายเนี่ยไว้พ่อให้อายไงเนี่ย
เขาบ่ได้อวยพรผ่านโซเชียลดอกของพวกเขานั่นเขาเลยอวยพรในห้อง
เอาบ่ได้เอา
เขาน่าจะอวยพรแบบในห้อง
แสดงว่ามีต่างหากด้วยนี่
ห่วยมีไม่มี something
อ๋อมี something
เออมื้อนี้ก็มี something everyone every day
อันนี้นิดได้ไหมล่ะอันนี้นิดพออันนี้นิดแบบน่ารักน่ารัก
เอส บี ดี ค่ะ
เอา
ผู้ใดน่ารักเพิ่งน้อยบ่น่ารักนะ
จูดลง
birthday ค่ะ
เอาบ่
เฮาเนี่ยบ่ต้องแบบ birthday พันซื้อ birthday นะคะพี่หนิงก็ขอให้พี่หนิงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาเอาเอามือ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 
อายุยืนยาวค่ะ
อ๋อ
มาติดมือข่อยมาดีแท้เออแบ่งพันของเราในวันนี้
อ๋อ
มื่ออื่นกับบ่เหลือแล้วล่ะ
อืม
ว่ายกูกูรัก birthday นะคะพี่หนิงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับสาธุอืม
อยู่ร่วมกันไปดนๆเด้อ
เอาไปจัง
ทำบาปทำกับ
ฮะเอาอีดาวเอาเอาเอาเงินซื้อมึงเอาขาเราไปหัวอีนี่
เออเราบ่มี
บ่ได้เอาไปเดี๋ยวมาตีเจ้า
อ๋อ
อันนึงมา
โอเค
มึงคือบอกอยู่เลยป่วยมันเมาเหรอว่ามาสั่น
บ่ได้เมาเด้พี่น้องเบิ่งแต่ละร่างนี่อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยบ่แม่นร่างอันเพิ่นอันใส่อันใส่ปลาใส่หยังมาจังซี่นะเออห่อปลาจะได้แบบปลาอยู่
พี่หนิงอายุเท่าไหร่
เอา
หลายคนถามว่าพี่หนิงอายุเท่าไหร่นะครับ
ปลา
ก็จะว่ากูบอกแล้วว่ากูต่อให้ซิปนึง
บ่แม่นแล้วอายุสามสิบเจ็ดถึงมาเจ็ดสิบสามยังล่ะบ่กอกใส่
เออให้เพิ่นเนี่ย
เอาลำแหม
ครับ
ขอบคุณพี่น้องแน่หนิงพนา
วัน
สวัสดีครับ
ครับวันเกิดปีนี้ก็ขอให้อ้ายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอ้ายเด้อขอให้อ้ายอยู่กับน้องๆไปโดนๆนะครับเป็นอ้ายใหญ่
อยู่โดนแล้วบ่ตายดอก
อ้า แม่นอยู่อ้ายแล้วนี่นะครับอ้าย
มึงมาต้องเป็นแบบนี้กับกูนี่มึงจะมาดีจากกูบ่ได้
อยู่ค้ำลูกค้ำหลานค้ำน้องๆนะครับค้ำทีมงานไปโดนนะอ้ายเด้อสาธุ
ฟังดีนะเพียน
สา
ให้อ้ายเศร้าไว้ๆพอมาแลนเตะข่อยนี่อ้าย
มึงหนีจากกูนี่บอกว่า
สาธุ
เศร้าเศร้าแล้วเศร้า
น้ำไปหยอด
ครับ
แล้วพี่น้อง
ห้องมึงโหลด
เศร้าเศร้าแท้แน่นอนเนาะ
เศร้าแล้ว
มึงมักกิน
อ้ายเนาะ
ฮะ
แต่ตั้ง
ไล่สดรอบ
สาธุ
กูลองบ่ได้ก็แล้วกันละ
หน้านี่ย่างมาลองเองเลย
ไม่ว่าอย่างอยู่
แม่นแล้วเจอกันแม่นว่าเอ้ยยางไทยแน่นอน
ครับผมเจอกันพี่น้องเจอกันครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ กะมื้อนี้เป็นวันเกิดของพี่หนิงใช่ไหม
ใช่วันคล้ายวันเกิด
วันคล้ายวันเกิดพี่หนิงกะไม่เรียกกับพี่หนิงก็บ่รู้จักกันโดยส่วนตัวแต่ว่าก็รู้จักกันภายในวงของแม่แพรวพราวนะคะ
ใช่
ก็เลย ขอโอกาสนี้อ่าอวยพรให้พี่หนิงนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทอง
ครับ
ขึ้นยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็อ่าขอให้หายให้เซาเร็วๆนะคะเพราะว่าพี่หนิงก็เป็นเหมือนพี่ใหญ่ของในวงใช่ไหม
ใช่เป็นพี่ใหญ่
อ่าเออเป็นพี่ใหญ่มีแต่ผู้เคารพนับถือแล้วก็ดีดีเดะพี่น้องคะ
เออดีดีดี
ขนาดบ่รู้จักกันแบบแบบว่าแบบสนิทกันจั่งซี้แบบว่าไม่รีบโดนโดนได้มาเข้ามาในวงเทื่อแต่ว่าก็เห็นพี่หนิงเลาก็ เป็น เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ใจสู้อะพี่น้อง
แม่นใจสู้เป็นผู้ใหญ่แบบ
ใจสู้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลน้องน้อง
ใช
แบบดี่แรงอีหลีพี่น้องแล้วก็เอ่อมิลลี่ขอเอ่อถือโอกาสนี้ อ่าเขาเอิ้นว่าหยังก็อวยพรให้พี่หนิงหายป่วยเร็วเร็วแล้วก็กลับมาแบบปกติแล้วก็อยู่บนเวทีเด่นเด่นสง่าแล้วก็ให้พี่หนิงร่ำรวยเงินทองนะคะ
ครับผม
สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่าฮักเด้อจ้าพี่หนิงขา
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ตาตา Channel ด้วยนะครับจะพยายามลงคลิปใหม่นะครับ ลงคลิปเอ่อใหม่ๆให้ทุกคนชมนะครับแล้วก็อัปเดตข่าวสาร ในทีมงานนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย